ถังน้ำกักเก็บเงินได้จริงหรือเปล่า เทปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เรายังคุยกันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ แต่เป็นฮวงจุ้ยเกี่ยวกับถังน้ำนะคะ จริงๆเราเคย on air เทปถังน้ำไปแล้วเนาะ แต่ว่านั่นก็คือแบบว่าตำแหน่งนะคะ ถังน้ำอยู่โซนไหนดี
ใช้เยอะไหมอะไรอย่างงี้เปล่า?
การใช้น้ำนะคะ ว่าใช้น้ำเยอะใช้น้ำน้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันว่าไอ้ถังน้ำพวกนั้นเนี่ยมันมีความหมายแฝงอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนเคยได้ยินเราพูดบ่อยๆเนี่ยเราก็จะชอบพูดว่าน้ำเนี่ยคือทรัพย์เนาะ และถ้าสมมติว่ามันเป็นถังน้ำเนี่ยมันเป็นถังที่เอาไว้เก็บน้ำ นั่นหมายความว่าถังเนี่ยมันเอาไว้สามารถกักเก็บทรัพย์กักเก็บเงินได้จริงหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วถังน้ำเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงลักษณะการเก็บเงิน
อืม
ขอเน้นคำว่าการเก็บเงินนะคะ
ไม่ใช่ใช้เงิน
ไม่ใช่ใช้เงิน เพราะว่าถ้าลักษณะของการใช้เงินการใช้จ่ายทุกๆวันอะไรพวกนี้เราจะไปดูกันที่ตำแหน่งชักโครกนะคะ หรือตำแหน่งห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ในตัวบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการใช้เงินแบบเงินก้อนนะคะ เงินเก็บของคนในครอบครัว การใช้เงินก้อนใหญ่ๆ การลงทุนอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะไปดูที่ถังน้ำค่ะ
ทีนี้พอเป็นถังน้ำคนก็แบบถังน้ำแบบไหนล่ะคะ ถ้าเกิดหนูอยู่บ้านที่แบบไม่มีถังน้ำ อ่ะ มันก็มีคนหลายคนที่บอกว่าเฮ้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช้น้ำประปาโดยตรงเลย โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศที่แบบอยู่อเมริกาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถังน้ำโดยตรงเลยเนาะ
ค่ะ
พอเป็นถังน้ำพวกเนี้ยครับ จะบอกเลยว่าถ้าไม่มี
ไม่มีถังน้ำ
ถ้าไม่มีถังน้ำ
ไม่มีถังน้ำอยู่ในบ้านตัวเองเลย
อ่า เราก็ไม่ต้องดู พูดเลย เราก็ไม่ต้องดูเลย
เอ้าแล้วมันจะเก็บเงินยังไง แปลว่าไม่มีเงินเก็บ ไม่ไม่เก็บเงินเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ยังมีเงินเก็บอยู่ แต่ทีนี้มัน มันขึ้นตรงกับ โฟร์วันเค ของรัฐบาล มันขึ้นตรงอยู่กับกองทุนต่างๆของรัฐบาล ซึ่งคนพวกเนี้ยมันต้องดูทาง ทางห้องน้ำเป็นหลักเลยทีนี้ มันก็ไม่ได้ดูเรื่องของการเก็บเงินสำรองงานอะไรอย่างเงี้ยการวิธีการลงทุน
อ๋อ มันจะเป็นการมันจะเป็นการดูการใช้เงินเป็นหลัก
อ่า
มากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะดูเป็นเรื่องของการใช้เงินเป็นหลักแต่จริงๆแล้วมาก็มีแอบกระซิบมาบอกว่า
อืม
อ้าว ไม่เห็นเหรอคนอเมริกา ก็เก็บเงินตามที่รัฐบาลแจ้งมา
อ่า
เออ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เก็บไปตามที่รัฐบาลบอกมา เป็นข้าราชการก็เก็บเงินตามเงินบำนาญไป
อืม
ถูกไหม เพราะอยู่แฟลตตำรวจก็เก็บเงินตามเงินบำนาญ เก็บไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดจะลงทุนอะไร ไม่ได้คิดจะทำอะไร ถูกไหม จนกระทั่งเขาเริ่มมีบ้านเป็นของตัวเอง เริ่มมีแท้งน้ำเป็นของตัวเอง เขาถึงเริ่มคิดว่า อ๋อ ต้องเริ่มเก็บเงินแล้ว ต้องเริ่มลงทุนแล้ว ต้องเริ่มกระจายความเสี่ยงแล้ว ถูกไหม
อืม ทีนี้กลับมาที่ฝั่งเอเชียหรือฝั่งประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่บ้านทุกหลังแทบจะมีแท้งน้ำเป็นของตัวเอง มีถังน้ำเป็นของตัวเอง
เนื่องจากปั๊มน้ำ เนื่องจาก เนื่องจากรัฐบาลเราเก็บน้ำดีมากนะครับ ต้องเอาน้ำมาเททิ้งไว้ในบ้านก่อนเนาะ
เออ เอามาเก็บไว้ในบ้านนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกิดวันดีคืนดีน้ำไม่ไหล ไม่มีน้ำใช้นะคะ ทำให้ก็แทบจะมั่นใจว่าแบบเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย ต้องมีถังน้ำอยู่ในบ้าน
อ่า
นะ
ยกเว้นคนที่อยู่คอนโด จริงๆคอนโดก็มีแทงน้ำของคอนโดเองแต่มันมันต้องดูค่อนข้างยาก
แต่เป็นแท้งรวม
เพราะมันเป็นแท้งรวม แปลว่าคนทั้งคอนโดจะมีสไตล์การเก็บเงินประมาณนั้น
อืม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับชักโครกอีกเช่นเคย
ใช่นะคะ
อ่ะพอมาดูเป็นบ้านดีกว่า พอเป็นดูเป็นบ้านเนี่ย เราเราจะมองยังไง อ่ะ ทีนี้เราเราตีให้ให้ชัดเจนก่อน เหมือนเหมือนแทงน้ำเนาะ เราจะมีหลังบ้านเลยเนาะ หลังบ้าน แล้วก็จะมีกลาง ตรงโซนกลาง บริเวณกลางของพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็โซนหน้าบ้าน
ค่ะ ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นซ้ายสุดกับขวาสุดนะคะ
อ่ะ อ่าเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับ ทีนี้คนก็บอกว่า เอ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นถังปูนต่างกันไหม ถังที่เป็นสีต่างกันไหม ถังที่เป็นลอยฟ้าถังเหล็กสแตนเลสต่างกันไหม
สแตนเลส
ต่างนะครับ พวกนี้มีความต่างหมดขึ้นอยู่กับรายละเอียด อย่างล่าสุดที่เราไปเจอก็คือ ถึงมันอยู่ในจุดที่จะต้องมีเงินเป็นก้อนเล็กๆ แต่ใช้สีถังที่เป็นสีถูกเนี่ย ก็ส่งผลให้เงินเนี่ยในบางครั้งสามารถเก็บได้เหมือนกันนะ
หรือที่เขาไปลงทุนเนี่ยมันได้ผลงอกเงยกลับมานะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่า อุ๊ย ถ้าเราบอกว่าถังอยู่ตำแหน่งนี้แล้วจะใช่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณทาสีถูก นั่นหมายความว่าเงินที่คุณไปลงทุนเนี่ยคุณได้งอกเงยได้ผลประโยชน์กลับคืนมานะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างอะค่ะมันสัมพันธ์กันไปหมด
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีที่ใช้นะคะ ทุกอย่างส่งเสริม ถ้าสมมุติว่ามันถูกถูกถูกเป๊ะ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 เนี่ย ต่อให้คุณเก็บตังค์ไม่อยู่ ต่อให้คุณต้องเอาเงินไปลงทุนนะคะ แต่คุณก็จะได้เงินกลับมาค่ะ
ทีนี้พอเรามาคุยกันหลังบ้านเลยทางขวาสุดเนี่ยส่วนมากแทงน้ำเนี่ยจะเป็นแทงน้ำบ้านที่เป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวปลูกเอง
ค่ะ
เขาจะเอาถังน้ำไปเก็บไว้ข้างหลังบ้าน
อืม
จริงๆบ้านทาวน์โฮมหลายๆหลังก็เอาถังน้ำไปเก็บไว้หลังบ้านเนาะ มีแค่บ้านจัดสรรสมัยใหม่เนี่ยแหละที่ชอบเอาแทงน้ำมาไว้ด้านหน้า
หน้าบ้าน
อ่ะ ทีนี้พออยู่หลังด้านขวาเนี่ยจะเป็นยังไง ก็คือ
ค่ะ
หลังขวาเนี่ยจะบอกเลยเป็นลักษณะการเก็บเงินนะ เก็บเงินนะครับ ไม่ใช่ใช้เงินเก็บเงินเป็นก้อนๆ ลงทุนกับอะไรนานๆ เป็นอย่างๆนะครับ พวกตราสารหุ้น
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งพวก เอ่อที่ซื้อตามบอนด์ของของ
เขาจะไม่ใช่พวก เขาจะไม่ใช่พวก risk taker ค่ะเขาจะไม่ใช่แบบเงินหมุนเงินด่วนเงินเร็วแบบยกตัวอย่างเช่น
อ่า
ซื้อหุ้นวันนี้พรุ่งนี้ได้คืน ซื้อหุ้นวันนี้สองเดือนได้คืน แต่มันจะกลายเป็นว่าทุกๆอย่างที่เขาลงทุนไปเนี่ย เขาหวังผลระยะยาว
อ่า ก็แบบปีสองปี สามปี สี่ปีห้าปี
สิบปี
สิบปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ยี่สิบปีหรือตายไปเลย
อ่า เวลาคนซื้อเขาก็จะซื้อแบบเหมือนที่พี่กิตเขาซื้อ เดี๋ยวป้าชนาก็ซื้อ ก็คือยาวๆเลย
ใช
เพราะว่าบ้านสมัยก่อนก็ส่วนมากอยู่
่
อยู่ทางนี้กันทางขวาหลังเนาะ พอเป็นทางซ้ายล่ะ พอเป็นทางซ้ายข้างหลัง
อ่ะ
ทางซ้ายข้างหลังต้องบอกเลยว่าแทบจะตรงกันข้ามเลยก็คือกระจายความเสี่ยงนะครับ
ซ้าย
มีหลายๆอย่าง อันเนี้ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลา แต่ขึ้นอยู่กับจำนวนมากกว่า
ทั้งโซนด้านหลังทั้งคู่เวลาออกออกเยอะนะคะ คำว่าคือปริมาณนะคะ ถ้าเรามาคำนวณกันจริงๆเนี่ย
เท่าๆกัน
พอๆกันเท่าๆกัน เพียงแต่ว่าฝั่งเนี้ยอาจจะแบบลงทุนกับสินค้าสองอย่าง แต่ว่าเยอะ แต่ว่าฝั่งซ้ายสุดเนี่ยอาจจะเป็นลงทุนกับสินค้า
อืม
สิบ อย่าง อย่างละนิด อย่างละหน่อย อย่างละนิด อย่างละหน่อย แต่ผลรวมออกมาเนี่ยเท่ากับอันนู้นที่ลงทุนแค่ สอง อย่าง
อืม
นะคะ ไม่ได้หมายความว่าอยู่ซ้ายสุดหลังสุด แล้วจะแบบนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
ไม่ๆ
มันเน้นปริมาณค่ะ
ๆๆ ใช่ มันเน้นปริมาณ อย่างเช่น คุณอาจจะมีร้านกาแฟ หนึ่ง ร้าน มีร้านอาหาร หนึ่ง ร้าน หรือไม่บางทีก็
ไปลงทุนกับเพื่อนคนนั้นคนนี้
ลงทุนกับหุ้นประมาณยี่สิบ ตัวกระจายความเสี่ยงเอา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวละแบบตัวละนิดหน่อย
ใช่
อา
แล้วเป็นพวกที่ชอบทำอะไรที่ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ชอบทำอะไรที่เขาไม่ชอบลงทุนเยอะๆนะคะ มันจะเป็นการกลัวความเสี่ยงต่างกันนะคะ ถ้าอยู่ฝั่งขวาเนี่ยคือเขามีความเสี่ยงกับระยะเวลา แต่เขาไม่กลัวความเสี่ยงกับก้อนใหญ่ๆ เพราะเขามองว่าเขาซื้อตราสารหุ้นตราสารเงี้ย เขาก็ซื้อมาเลย สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน แล้วก็รอไปเลย สิบ ปีนะคะ
หรือมันจะมีหุ้นที่เขาให้ซื้อเป็นแพ็กอะครับ
อ่า
คือเขาเอาบริษัทหลาย ๆ บริษัทมาผูกกัน แล้วเขาก็ให้เอาเงินลงไปในก้อนนั้นอย่างเดียว ไม่ได้แต่มันจะเป็นเหมือนแพ็กหุ้น
ใช่ อืม
แพ็กเลยเป็น เป็นหลาย ๆ บริษัทแพ็กรวมกัน แล้วคุณลงทุนตรงนั้นอย่างเดียว ปกติเขาจะทิ้งไว้ประมาณ สิบ ปี
ใช่ แต่ว่าถ้าฝั่งซ้ายมือเนี่ย เขาจะกลายเป็นว่าเขา เขาก็จะมองว่าเขาเนี่ยก็
แยกลงทุนดีกว่า
แยกลงทุนดีกว่า เพราะว่าเขาไม่อยากเสี่ยงไปกับตัวใดตัวหนึ่งนะคะคิดออกไหมคะ
อา
สมมติว่าเขาทำร้านกาแฟหนึ่งล้าน ร้านเล็บหนึ่งล้าน ร้านคาเฟ่หนึ่งล้าน ร้านนั่นร้านนี่ ร้านเหล้าร้านนั่นมีสิบล้าน เขามองว่าต่อให้ร้านใดร้านหนึ่งไม่รอดก็ยังมีร้านอื่นอยู่นะคะ คือคุณจะต้องเห็นลักษณะความต่างนิดนึง เพราะว่าฝั่งเนี้ยคือกูลงทุนกับตัวนี้แหละ แต่ว่ากูไม่เอาเร็วนะ สิบปีรอไป รอกินยาวๆ แต่อันนี้คืออยากเห็นผลเร็ว แต่ไม่อยากลงทุนเยอะๆ ก็ลงทุนทีละนิดทีละนิด
กระจายความเสี่ยงใช้คำนี้ดีกว่าใช่ไหมครับ
กระจายความเสี่ยงนั่นเองนะคะทีนี้ถ้ามาช่วงกลางๆ
ช่วงกลาง ๆ จะบอกว่ามันจะเป็นไม่ ไม่ซ้ายก็ขวา ไม่น่ามีคนเอาถังน้ำมาไว้กลางบ้านเนาะ
ใช่ กลางบ้านไม่มีมันจะมีแค่ซ้ายกับขวา
อา คือถ้า ถ้าเอามาก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับ จะได้บอกว่าเอากลางบ้านเป็นยังไงทีนี้พอเป็นซ้ายกับขวาต้องบอกเลยว่า
อ่ะ
พอเป็นทางซ้ายเนี่ยจะเป็นคนที่เก็บเงินเป็นก้อน ก้อน ก้อนเลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบเรื่อย ๆ นะครับ พอมีแนวความคิด อ เรื่อย ๆ แบบนี้ปุ๊บ ธรรมดา ๆ ปุ๊บ ก็คือก็แค่เก็บ ๆ ไว้ตามที่สังคมมาตรฐานบอกไว้
มันเหมือนกับว่าคนคนหนึ่งต้องมีบ้านกับมีรถ
อืม
ชื่อตัวเอง เขาก็จะแค่นั้นก็พอ
อาแล้วก็เขาก็จะได้ยินว่า เฮ้ย คนบางคนก็คงต้องซื้อหุ้นเก็บไว้บ้าง ก็ ก็คือซื้อหุ้นเก็บไว้เบา
ปองเบา ตรงกลางคือแบบไม่คิดเยอะ
ๆ ใช่ถ้า
เอาตามสังคมบอก
ถ้าเป็นด้านขวาเนี่ยจะบอกเลยว่า ลงทุนมั่ว ใช้คำนี้ดีกว่า คือด้วยความที่มันมีทุกอย่างใหม่เกิดขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ
ๆ แล้ว แล้วตามเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่มีวงสังคมเป็นของตัวเอง
อืม
ทีนี้มันเหมือนคนโดนจูงจมูกง่าย คนโดนเร้าง่าย
อืม
เพื่อนไปทางไหนตัวเองก็เทไปทางนั้น
ใช่ ใช่
พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะ มัน มันหมายความว่าเขาไม่สามารถลงทุนอะไรได้
ยาวนาน
ยาวนาน แล้วก็เออ
ขี้เบื่อด้วย
แล้วก็ไม่สามารถเก็บเงินได้ยาวนานเช่นเดียวกัน เพราะเงินมันก็ต้องออกไปของใหม่ มันจะเป็นพวกที่แบบ ซื้อของมาขายทิ้งเพื่อซื้ออันใหม่
อา
ลงทุนไอ้นี่
เทรดเทรด
ถอดอันนั้นทิ้งเพื่อไปลงทุนอีกอันนึงคือมันจะมั่วไปหมดเลย
อืม
อันนี้คือด้านขวาที่เป็นขวาตรงกลางนะครับ
สุดท้ายนะคะ ถ้าอยู่ฝั่งด้านล่างนะคะ ฝั่งด้านล่างก็จะมีล่างซ้ายกับล่างขวา
อ่า
ถ้าถามเราอะหลังๆมาเราเริ่มเห็น อ่า แทงน้ำอยู่หน้าบ้านเยอะขึ้นนะ แบบเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ คือเวลาดูแปลนบ้านหรือว่า หรือว่าขับผ่านบ้านที่เป็นบ้านจัดสรรเนี่ย
บ้านจัดสรรใหม่อ่ะ
เออ เขาเอาไว้ด้านหน้าเพราะเขามองว่ามันซ่อมง่ายอะไรง่ายมั้ง แต่จริงๆ
เพราะว่าเขาเดินท่อระบบเดียว คือปกติบ้านจัดสรรสมัยก่อนเนี่ยเขาเดินท่อแล้วเขาก็เดินท่อยาวไปหลังบ้านใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้ก็คือเดินท่อเสร็จแล้วก็เดินท่อสั้นๆเล็กๆอะประหยัดต้นทุนวางไว้หน้าบ้านของคนแต่ละคนเอา
อืม
มันก็เลยต้องอยู่ซ้ายหรือขวา
อ่ะ
อ่า ทีนี้พอมาเป็นซ้ายก่อนนะ ซ้ายเนี่ยเป็นการลงทุนแบบเรื่อยๆครับเพราะว่าคนที่เอาแท้งน้ำมาอยู่ตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ
ใช่ไหม เขาจะแบบลงก็ได้ไม่ลงก็ได้เออ
อืม
ลงไปไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้มีแผนเป็นหลัก ถ้าเกิดว่ามีแผนก็จะเป็นแผนแบบสั้นๆ ระยะสั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีการเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการลงทุนขึ้นมา อย่างเช่น ซื้อบิตคอยน์แล้วบิตคอยน์ร่วง
เออ
อ่า ทีนี้ก็คือเก็บเงินไม่อยู่ เครียด ก็คือตื่นตระหนกวิธีการลงทุนของคนทางซ้ายเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่เสถียรอืมใช้ emotional นิดนึง
Emotional นิดนึง
คือพอเราไปดูเนี่ย คนที่มีบ้านอยู่ตำแหน่งเนี้ยจะเทละโลอ่ะเยอะ
อืมจริงๆผ่านมาไม่นานนะที่แบบว่า เอ่อ ตัวอาร์ตทอยกล่องสุ่มมันดังๆ ไอ้พวกที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะมองว่า หู ถ้าสั่งมาแล้วได้กำไรทีเป็นเท่าตัวเลย มันก็จะเฮโลสั่งเลยค่ะ พวกเนี้ยมันจะเป็นพวกที่แบบมันไม่ค่อยวิเคราะห์เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นฝั่งด้านล่างซ้ายมือค่ะ
ส่วนมากซ้ายซ้ายมือจะเป็นอะไรที่เทิร์นไว
อืม
เออ ซื้อมาแล้วแบบใช้ใช้แป๊บเดียวปกเราบอกว่าขวากลางเนี่ยใช้แป๊บเดียวแล้ว
อืม
turn ใช่ไหม
อืม
ก็ยังพอได้ใช้บ้าง อันนี้คือไวจริง บางทีไม่ได้ใช้เลยซื้อปุ๊บออกเลย
บางทีมันเร็วมากอะ
ซื้อปุ๊บออกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกระแสกล่องสุ่มอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือแบบหูดังมาก ต้นทุนมา สามพัน อัพราคากันไป หมื่นสองพัน แปดพัน เก้าพันเขาก็มองว่าหูเขาได้กำไร
อืม
สองเท่า สามเท่า เขาก็อยากซื้อไง แต่พอเขาได้มาช้ามันดอยแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่
อืม
ห้าพัน ไม่เกิน
อืม
เออ
พอเป็นล่างขวาล่ะ พอเป็นล่างขวาต้องบอกเลยว่า
อืม
มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยเก็บเงินอยู่แล้วว่า
ใจร้อน
มันต้องแบ่งเป็นสองประเภทเลยล่างขวามันจะเป็นคนที่ถ้าเก็บเงิน
อืม อืม
ก็จะเก็บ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 
ก็คือไม่ลงทุนเลย
ไม่ลงทุนเลย แต่ถ้าไม่เก็บเงินหมดเลยนะครับ
ก็จะลงทุน อ่าเขาเรียกว่าอะไรสเปะสปะนะคะแล้วก็ไม่
ก็จะไม่เหลือเลยอ่า
ไม่ฟิกตัวเองเนี่ยนะ อย่างคนบางคนเนี่ยเราจะชินกับการลงทุนในลักษณะประเภทนี้ แต่คนที่อยู่มีแทงน้ำอยู่ล่างขวาเนี่ยคือลงทุนกับอะไรก็ได้ อยู่ เออ
Multi-task
ช่วงนี้สนใจกระเป๋าแบรนด์เนมไปลงทุน ช่วง ช่วงนี้สนใจไอทีไปลงทุนไอที ช่วงนี้สนใจสปอร์ตไปลงทุนฝั่งสปอร์ต คือเขา คือคนส่วนมากเวลาเราลงทุนอะไรเนี่ยค่ะ เราจะลงทุนไปกับ area ที่เราคุ้นเคย เพราะว่าเรามองว่าเป็น safe zone ถูกไหม แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยมันสนใจอะไรมันก็ไปอันนั้นอะ
มันผิดทิศผิดทางไปหน่อย
เออ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราว่าไปมันก็ยัง base บนความเป็นเงินลงทุนและ มันจะผิดไม่ผิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสีที่คุณใช้วัสดุที่คุณใช้นะครับรวมถึงหลายๆครั้งเนี่ยมันคือเอ่อท่อสีผิดหรือเปล่ามันผิดตั้งแต่ท่อแล้วนะมันผิดตั้งแต่ท่อเข้าบ้านเลยนะบอกให้
ใช่ อืม บ้านกัดกัดบอกเลยห้องน้ำกัดอะปกติท่อน้ำเป็นสีฟ้าใช่ปะกัดก็ได้ท่อสีฟ้ามาแปะในห้องน้ำเว้ย
เนี่ยเดี๋ยวกำลังต้องทาสีอีกแล้ว
แล้วก็ต้องไปซื้อสีมาทาตอนนี้มันกำลังเริ่มร่อนละมันเริ่มเห็นสีฟ้าละก็ต้องทาใหม่นะคะจริงๆคือมันมีผลจริงๆนะคะแต่ก็ต้องบอกค่ะทุกคนเลยว่าที่เราคุยกันทั้งหมดอธิบายกันไปทั้งหมดเนี่ยค่ะมันคือลักษณะของการลงทุนนะคะไม่ใช่ลักษณะของการใช้เงินการช้อปปิ้งทุกวันการไปแบบซื้อกับข้าวคือไม่ใช่ลักษณะประเภทนั้นไม่ใช่ลักษณะของการซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้นะคะมันคือลักษณะของการลงทุนจริงๆค่ะคือถ้าเป็นเด็กๆฟังอ่ะอาจจะอาจจะไม่ค่อย
ก็ต้องทาใหม่ เป็นเงินเก็บ
get เท่าไหร่เพราะว่าเขายังไม่ถึงจุดนั้นเนาะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะ get ว่าสิ่งที่เราพูดคืออะไรนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าอยู่ตำแหน่งนี้หมายความอย่างนี้แล้วจะไม่ดีเสมอไปนะอย่างที่เราบอกคืออย่างลูกศิษย์เราคนนึงเนี่ยเขาอยู่บนสุดซ้ายสุดนั่นหมายความว่าเขาลงทุนหลายที่แต่เขาลงทุนหลายที่แต่เขาใช้สีถูกนั่นหมายความว่าอ่ะต่อให้ลงทุนหลายที่ก็ได้กำไรคืนมาเหรอวะ
อืม
นะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับเทปนี้นะคะนั่นก็คือถังน้ำสามารถกักเก็บเงินได้จริงหรือเปล่าค่ะถ้าใครชอบเทปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ